สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมเลยเช่นเคยครับทุกคนครับวันนี้วันที่ 6 5 หรือ 6 6แล้วใช่ไหม6นะครับเหลือเวลาอีกแค่ 4 สัปดาห์นะครับก็จะได้รับชมการทดสอบการ test รถที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซียแล้วนะครับเวลาขยับเข้าทุกวันทุกวันนะครับหลายคนบอกผมว่าชักจะรอไม่ไหวแล้วพี่ปุ้ยครับอุตส่าห์รอมาตั้ง 2 เดือนกว่านะฮะจะ 3 เดือนแล้วเนี่ยเหลือเวลาแค่ 4 สัปดาห์ไม่ถึงเดือนนะครับที่เซปังเนี่ยจะเป็นการทดสอบการ test ของนักแข่งน้องใหม่นักแข่ง test rider หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นนักแข่งของทั้ง Honda และ Yamaha ลงไปเต็มทีมเลยก็ได้นะครับใครจะไปรู้เพราะว่าได้สิทธิพิเศษมาแล้วเนาะแต่วันนี้นะครับเรื่องราวที่จะนำมาเล่านำมาคุยเราจะพูดถึงเรื่องราวของนักแข่งหมายเลข 43 นักแข่งชาวออสซี่คุณพ่อลูกอ่อนนะครับในตอนนี้ Jack Miller นั่นเองนะฮะ ทุกคนครับ Jack Miller แม้ว่าจะไม่ใช่นักแข่งที่ผลงานดีที่สุดใน KTM ในปีที่ 2023 นะครับแต่กลายเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาแบรดบินเดอร์นะครับที่ผลงานดีกว่าแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการมาของแจ็คในปีที่แล้วการร่วมงานกันครั้งแรกนะครับทีมงานค่ายส้มนะครับก็ออกมายืนยันนะครับว่าการที่มีแจ็คมาอยู่ด้วยเนี่ยถือว่าพวกเขาเนี่ยยกระดับเลยล่ะ ด้วยนะครับ character ของแจ็คอาจจะเป็นคนที่มีเรียกว่าการพูดการจาที่อาจจะโฉงฉางอาจจะตรงไปตรงมา เป็นการพูดแบบที่ว่าไม่อ้อมค้อมนะครับชอบก็บอกว่าชอบใช่ก็บอกว่าใช่ไปเลยไม่ได้ไม่ดีไม่ชอบไม่ถูกใจก็จะบอกแบบนั้นเป็นคนตรงๆนะครับตรงไปตรงมาเนี่ยซึ่งตรงนี้นะครับทางไม่ว่าจะเป็นทีมบอสเองหรือว่าจะเป็นทีมงานของทาง KTM เนี่ยก็บอกว่าเป็นผลดีฮะเป็นผลดีกับการทำงาน จะได้ทราบจะได้รู้ข้อมูลกันจริงๆนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างในตรงนั้นกันนะครับแล้วอีกอย่างนะครับถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยเราจะได้เห็นนะว่าแจ็คนั้นจะมี setting รถที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ไอ้ตรงนี้ผมคิดไปเองนะครับผมคิดว่า เขาก็เปรียบเสมือนคนทดสอบคนทดลองให้ นะฮะ แน่นอนนะครับว่าการที่เขาย้ายมาจากดูคาติเนี่ยเขาก็อยู่มนุษย์ที่นู่นมา 5 ปีทั้งทีมหลักทีมรองเนี่ยนะเขาไม่ได้มาแต่ตัวครับ เขาพาทีมงาน วิศวกรนะครับบางส่วนของดูคาติเนี่ยติดสอยห้อยตามมาด้วยซึ่งตรงนี้แหละผมว่าไม่มากก็น้อยครับมีผลมีส่วนทำให้ KTM เนี่ยสามารถที่จะยกระดับไปได้อย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้นะครับที่บอกว่าแจ็คเขามักจะได้ลองนั่นลองนี่เนี่ยตรงนี้แหละครับมันเป็นส่วนสำคัญ มันเป็นส่วนที่โอเค ไม่ได้เรื่องของอันดับไม่ได้เรื่องของผลงานแต่มันไปได้เรื่องของข้อมูล ในขณะที่การทดสอบการทดลองของเขาเนี่ยมันอาจจะไปตกผลึกกับแบรดบินเดอร์ นะฮะมันอาจจะเป็นไปอย่างนั้นซึ่งทีมงานก็บอกนะครับว่าแจ็คก็มีหลายอย่างนะครับที่ไม่ชอบใน RC16 นะ ถ้าไม่ชอบเขาจะบอกเลยเขาบอกว่า เนี่ยผมโคตรไม่ชอบมันเลยนะครับไม่เอาตรงนี้ไม่อยากได้ตรงนี้แต่ถ้าอันไหนมันได้มันดีมันโดนใจจริงๆเนี่ยก็เรียกว่าบอกไปตามตรงตรงนั้นแน่นอนนะครับว่าบุคลิกแบบนี้ผมยังรู้สึกว่าเอ๊ะมีความเป็น test rider นะ มีความเป็นนักขับทดสอบนะฮะ แต่สิ่งที่มันน่าเป็นห่วงสำหรับเขา ตามจริงมันน่าห่วงตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเนี่ยทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่าเขาต้องเผชิญกับข่าวล่ำข่าวลือมากมายว่าจะเสียตำแหน่งจะเสียเก้าอี้ KTM จะลอยแพหรือ KTM จะสับเปลี่ยนตัวโอ้เยอะแยะมากมายหรือจะให้ใช้สิทธิ์ wild card เจ้าตัวก็ออกมาโวยวายใหญ่เลยนะครับว่าไม่เอาหมายถึงว่าตอนแรกก็ดอน่านะครับเขา บอกว่าเนี่ยนะครับคือเหมือนก็ได้ก็เคลียร์เรื่องของ เก้าอี้ไม่ลงตัวไง ตอนแรกมันยังไงล่ะเหมือนประมาณว่าเขาไปเซ็นสัญญากับเปโดรคอสตาแล้วไง KTM นะที่ดึงขึ้นมาเนี่ยในขณะที่นักแข่งที่เหลืออยู่ยังไม่เคลียร์ว่าจะเอาใครออกไปไหนยังไงกันบ้างแต่สุดท้ายก็ กลายเป็นคนที่หลีกทางให้กับเจ้าหนูเปโดรไม่ใช่ Jack Miller นะครับแต่เป็นโปอิสปาการโร นะครับก็ต้องหลีกทางไป เปโดรก็ได้ไปอยู่ในทีมรองทีมแก๊สแก๊สแทน แต่นะครับสัญญาของ Jack Miller ในปีนี้เนี่ย จะหมดลงนะครับปี 2024 หมดลงเพราะว่าสัญญาเซ็นครั้งหนึ่งก็2ปีใช่ไหมล่ะสำหรับเขาอะนะ เขาก็เซ็นพร้อมแบรดบินเดอร์นั่นแหละแต่กับสัญญาก็ใช้ไปหมดแล้วแต่แบรดเนี่ยเซ็นสัญญาต่อไปแล้ว ดังนั้นสัญญาของแบรดเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่า KTM ก็ไว้วางใจนะครับด้วยผลงานที่ดีเนี่ยก็เรียกว่าต่อให้ไปล่วงหน้าแต่แจ็คเนี่ยมันจะหมดในปีนี้ ดังนั้นถ้าหมดปุ๊บเนี่ย มีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดครับที่จะเสียตำแหน่งเสียเก้าอี้มันก็มีอยู่นะแต่มันจะมีเงื่อนไข มันจะต้องเกิดสิ่งเหล่านี้อย่างเช่น เปโดรมาเนี่ยเรายังไม่ได้ทราบนะครับว่าเขาจะดีได้แค่ไหน เขาตั้ง target ไว้แค่ไหนผมยังไม่รู้ KTM เนี่ยในฐานะนักแข่งน้องใหม่ ก็ขึ้นมาแต่เพียงผู้เดียวครับ บางทีเราอาจจะต้องไปมองถึงออกุสโต เฟอร์นันเดสครับ อาจจะไปมองตรงนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าโอเคออกุสโตไม่ได้ติด top 10นะไม่ได้ติด top 10ถ้าผลงานเขาไม่ดีไปกว่าออกุสโต เฟอร์นันเดสในปีที่แล้ว บางทีเปโดรอาจจะต้องอยู่ในทีมแก๊สแก๊สต่อไป เก้าอี้ในทีมโรงงานของแจ็คก็อาจจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าถ้าเรามองตรงนั้น หรือ ถ้า Jack Miller ในปีนี้ 2024 เนี่ย จะอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เลวร้ายกว่าเปโดรคอสตา อันนี้คิดว่าโอกาสที่จะเสียตำแหน่งเสียเก้าอี้เนี่ยมีสูงฮะ มีสูงละ แต่ตามจริงแล้วเนี่ยผมมองนะครับว่า KTM เขาก็ไม่ใจร้ายใจดำนะ คือต่อให้เขาอยากจะได้เปโดรขึ้นทีมโรงงานก็จริงเนี่ยแต่ผมขอเดานะครับว่าเขาน่าจะมีคล้ายๆว่า เหมือนโอเคละให้สลับสับเปลี่ยนกัน ถ้ามันจะเป็นไปอย่างนั้นจริงๆ การที่ให้อยู่ๆคุณจะไม่ไปต่อกับแจ็คเนี่ยผมว่าไม่น่าจะครับไม่น่าจะ คิดว่าน่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอันนี้ผมพูดทั้ง3ด้าน4ด้าน5ด้านแล้วแต่มันจะเป็นไปจะมากจะน้อยวิเคราะห์ให้ฟังให้มันรอบทิศรอบทางไปเลยนะครับ ก็ <coughs> ถ้าสมมติว่าเปโดดีกว่าก็คงไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่ทาง KTM จะไม่ผลักดันเขานะฮะ ก็คงจะขึ้นมาแล้วแจ็คก็คงจะต้องไปในตรงนั้นคิดว่า แต่ถ้าถามว่าเด็ก KTM ในปี ที่จะผลักดันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีใครบ้าง อันนี้ถ้าเป็นใน Moto2 เนี่ยนะครับเด็กที่เป็นสายตรงของ KTM เลยก็จะเป็นเดนิสอองชูหมายเลข53ฮะ อันนี้ก็คือ เป็นนักแข่งตัวจี๊ดนักแข่งฟอร์มโหดฟอร์มบู๊คนหนึ่งเลยนะครับใน Moto3 แต่ปีนี้เขาจะขึ้นมาใน Moto2 แต่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเชเลติโนวีเอติเนี่ยอันนี้ ไม่ใช่ KTM สายตรงนะครับก็คือเขาก็อยู่กับมากับอาจารย์ใหญ่เขานะครับก่อนที่แบบว่าจะจับพลัดจับผลูมาที่นี่เนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะผลักดันเนี่ยน่าจะเป็นทางอองชูมากกว่าแต่นะครับ มันจะเพียงพอหรือเปล่าอองชูถ้าประสบความสำเร็จสมควรที่ถูกผลักดันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีแต่ถ้าให้ผมขอเดาในมุมมองส่วนตัวผมคิดว่า KTM ยังไม่น่าจะมีนักแข่งนะครับใน ปีหน้านะที่จะผลักดันขึ้น น่าจะเป็น line-up เดิมอยู่คิดว่าครับ น่าจะเป็น line-up เดิมอยู่ บางคนอาจจะบอกว่าพี่ปุ้ยไม่คิดหรอครับว่า KTM เขาจะ คว้าแชมป์โลกอีกครั้งในปีนี้ ถ้าเดนิสออนชูเหรอ ก็ฟอร์มโหดใน Moto3 นะยังไม่ทราบ วีเอติก็ถือว่าเป็นเริ่มที่จะเก๋าใน Moto2 แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ปีนี้ได้มาจับ KTM ถ้ากลายเป็นแชมป์โลกขึ้นมาแล้ว KTM จะสนับสนุนเขาหรือเปล่า <laughs> อันนั้นก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะครับแต่ผมคิดว่า KTM เขาน่าจะดันสายตรงนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นเขาจะดันสายตรงตลอดครับ คนไหนที่ไม่ใช่สายตรงเขาจะเอาไว้ก่อนดังนั้นเด็กที่อยู่ในสายตรงเขาเนี่ย มันก็มีออนชูนะครับที่ใกล้เคียงที่สุด นอกนั้นก็คือจะเป็น Moto3 ซึ่งเขาคงไม่ดันข้ามขั้นมาหรอกฮะผมคิดว่าไม่ฮะ ยังไงมันก็ต้องผ่าน Moto2 อยู่แล้ว ถ้าคิดมุมนี้ นั่นหมายความว่า Jack Miller อาจจะเบาใจอยู่หรือเปล่า อาจจะเบาใจในเรื่องที่ว่าโอเคต่อให้ KTM จะไม่ได้ไปต่อให้ทางโรงงานนะครับเขาจะไม่เอาไว้ยังไงเนี่ยแต่ยังไงก็น่าจะมีเก้าอี้ในทีมรอง อยู่ แต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับผมมั่นใจนะครับว่านักแข่งคนนี้เนี่ยเขาคงจะต้องพยายามเต็มที่เพื่อที่จะให้มันมีผลงานให้ได้ดีที่สุด ถามว่าปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับใน KTM ในแจ็คเนี่ยนะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเหมือนเขากลับไปอยู่ในช่วงพราแม็ก ตอนที่เขาขึ้นมานะครับทุกคนยังพอจำได้ไหมฮะ ที่ผมเองก็อาจจะเคยแซวเคยอำก็เล่นมาเป็นแจ็ค5รอบอย่างเงี้ยจนหลายๆท่านก็เอามาแซวจนติดปากจนถึงทุกวันนี้ ก็คล้ายๆว่าเปิดฉากเริ่มต้นได้อย่างสวยงามแต่พอเลย5รอบ6รอบไปแล้วหรือว่าเลยครึ่งทางไปแล้วเนี่ย มักจะรักษายางไว้ไม่อยู่ไม่ไหว พอยางหมดถ้าไม่ล้มไปเองก็จะค่อยๆแผ่วแล้วก็จะโดนแซงง่ายๆนั่นก็คือจะเป็นสไตล์ของแจ็ค ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงจะต้องปรับปรุงเพราะว่า เพื่อนร่วมทีมเนี่ย เขาก็จะทำไว้ดีกว่านะครับแม้ว่าแบรดจะมีสไตล์การขับที่บู๊ดุดันเหมือนกันแต่รู้สึกว่าแบรดจะสามารถที่จะเก็บยางไว้บู๊ในช่วงท้ายๆเนี่ยได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลย นะฮะ KTM อาจจะมีปัญหาใน การทำวันเสาร์ในการคัดเลือกในการ qualify แต่ในปีนี้ในปี 2023 ผมว่าพวกเขาดีขึ้นนะในจุดนี้ฮะ ดีขึ้นชัดเจนเลยครับ ก็คือจากที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะสตาร์ทโอ้โหนะฮะสตาร์ทในแถว3แถว4ไปนู่นนะบ่อยครั้ง แต่มาในปีนี้ แม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้อยู่บนหัวแถวสักเท่าไหร่หมายถึงว่า grid start นะ แต่มันก็ไม่ได้ไกลมากฮะ มันอยู่ในระยะหวังผลอยู่ในแถว2แถว3อย่างเงี้ยมันยังพอได้แต่ถ้าคุณเลยแถว3ไปเนี่ยมันก็เหนื่อยคุณจะต้องเค้นรถเค้นอะไรเยอะแยะมากมายแล้วยิ่งแจ็คเขาเป็นคนที่อย่างผมบอกไปนะว่า อาจจะทนุถนอมยางไม่เก่งสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ ต้องใช้ความพยายามต้องเค้นรถในการที่จะเร่งในการที่จะกระชากในช่วงแรกๆเนี่ยอันนี้มันจะทำให้ ในช่วงครึ่งทางรอบที่10 11 12ขึ้นไปเนี่ยไม่ไหวฮะยางมันจะ drop มันจะเสียมากเกินไปก็ได้ขับแค่ประคองก็จะโดนแซงไปได้ง่ายๆไง ดังนั้นในตรงนี้นะครับก็คือเป็น จุดอ่อนของแจ็คแต่จุดเด่นที่เพิ่มมานอกจากการทำวันเสาร์ได้ดีขึ้นก็คือการออกตัวครับ โอ้ผมมองว่าระบบออกตัวนะหรือเราเรียกว่าเป็นระบบ holeshot device เนี่ย ผมว่าเขาทำได้ดีนะ ทำได้ดีมากเลยแหละ แล้วมันจะเป็น character ส่วนตัวหรือเปล่าอันนั้นก็เราอาจจะให้เครดิตของนักแข่งไปด้วยนะครับอาจจะเป็นจุดเด่นของแจ็คเองนะครับที่มันต้องฝึกฝนนะฮะมันอาจจะเลียนแบบกันได้อยู่แต่คงจะยากนิดนึง อาจจะมีคนที่สตาร์ทได้ดูย่ำแย่ได้ดูน่าผิดหวังแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าบอกว่าใครสตาร์ทดีเนี่ยผมว่าแจ็คเนี่ยพุ่งมากๆฮะ ผมก็สังเกตดูนอกจากมาตินแล้วก็จะมีแจ็คครับที่ ออกตัวได้ดีมากสไตล์ของเขาเขาจะล้อริมเส้นนะครับแจ็คนะ เขาจะพุ่งต่อให้เขาจะไปล้อริมเส้นฝั่งขวาเพราะว่าเขาจะไปชิงเอาโค้งแรก นี่แหละครับ คือมันพุ่งปุ๊บปุ๊บขึ้นมาคือต่อให้เขาจะไปอยู่ใน ฝั่งซ้ายสุดอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องหาทางเลาะเข้ามาฝั่งขวาให้ได้ เพื่อที่จะแบบว่า ชิงโค้งแรกเพราะว่าสนามส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ จะเป็นสนาม วิ่งตามเข็มนาฬิกาก็คือวิ่งจากฝั่งซ้ายวนไปขวาใช่ไหมดังนั้นโค้งแรกส่วนมากประมาณ 80% ของสนามเนี่ยในปฏิทินเนี่ยก็จะเป็นโค้งขวาจะเป็นโค้งแรกเขาก็จะลัดเลาะมาที่โค้งขวามาวูบแล้วก็ชิงออกไปเลย นั่นก็คือเป็นจุดเด่นนะฮะ ถ้าถามว่าช่วงต้นเกมช่วง KTM เนี่ยเป็นทีมที่น่าเป็นห่วงนะผมก็ค่อนข้างชื่นชมเขาในตรงนี้นะครับว่าเอ๊ะพวกเขาไปทำยังไงกัน ถ้าถามว่าใน5ค่ายผู้ผลิตเนี่ย KTM เป็นค่ายที่น่าเป็นห่วงที่สุดถ้าวัดผลจากตอน stand test นะครับ ตอนทดสอบตอน test เนี่ย คือต่อให้ยามาฮ่าจะเป็นยังไงต่อให้ Honda จะเป็นยังไงมันก็ยังดูมีวี่แววอยู่แต่ KTM เนี่ยเหมือนหลงทางอ่ะ เหมือนหลงทางครับแต่พอไปแข่งจริงกลับกลายเป็น KTM ที่มาดีตั้งแต่สนามแรกเลยตั้งแต่ ที่โปรตุเกสนะครับ นะฮะที่ปอร์ติมาโปรตุเกสซึ่งแจ็คก็ต่อสู้ผู้หัวแถวในตรงนั้นแม้ว่าจะทำไม่ได้ก็ตามนะครับในท้ายที่สุดก็คือยืนระยะไม่ได้ ผลงานของเขาก็อันดับที่11นะฮะคะแนนสะสมฮะอันดับที่11แต่มันก็เป็น9 10 11 3คันเนี่ยอยู่ในอันดับที่ใกล้กันมากครับ ใกล้กันคะแนนต่างกันแค่หลักหน่วยแค่ไม่กี่แต้มเอง ในขณะที่ผลงานดีที่สุดก็คือคงจะเป็น2สนามนะครับในเฮเรสที่สเปน แล้วก็ในแซกโซริงที่เยอรมนี โพเดียมอันดับ3นะครับในรอบ sprint วันเสาร์ ตามจริงเนี่ยอย่างสนามสุดท้ายนะครับที่วาเลนเซียเนี่ย ก็ออกนำนะออกนำผมคิดว่าน่าจะม้วนเดียวจบหรือเปล่านะน่าจะทิ้งเป็นทุ่งหรือเปล่าเพราะว่าเปโก้เขาก็ไม่น่าจะทำอะไรได้หรอกหมายถึงว่าเขาน่าจะ safe ที่สุดอ่ะ เขาไม่น่าจะแบบว่าต้องมาไล่บี้แจ็คเอาตำแหน่งเอาอะไรหรอกแค่คิดว่าน่าจะปล่อยให้แจ็คนำไปสบายๆแต่ที่ไหนได้ฮะแค่ไม่กี่รอบ ล้มเองครับหลุดไปเอง <laughs> น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ยังมีหลายสนามนะครับแต่ในตอนแรกเนี่ยเราจะได้เห็นว่า ตั้งแต่ที่ต่อสู้ผู้หัวแถวได้ในปอร์ติเมานะครับแบดก็มา เราจะได้เห็นหลายสนามเลยนะฮะ ในช่วงเข้าสู่การแข่งขันที่ยุโรปใหม่ๆเนี่ยเราจะได้เห็นหลายสนามว่า KTM คู่นะครับทั้ง 3-3 ทั้ง 4-3 เนี่ยประกบดูคติเลยบางสนามเนี่ยรุมดูคติด้วยซ้ำครับ นี่แหละอยากเห็นตรงนี้นะฮะผมเองน่าจะเคยวิเคราะห์ประเด็นนี้อยู่ว่าถ้า KTM เนี่ย จะต้องใช้กลยุทธ์ในการรุมถึงจะประสบความสำเร็จซึ่งพวกเขาก็ทำได้แต่มันก็ทำได้ไม่กี่สนามฮะ เพราะว่าตอนนั้นก็อาจจะรุมเปโก้คนเดียวใช่ไหมฮะแต่พอสักพักหนึ่งก็มีเบเชกี้ก็มา มาตินก็มาอเล็กซ์มาเคสก็มาอย่างเงี้ยมันมีหลายๆคนโผล่มามันก็เลยทำให้ Jack Miller หรือว่า KTM เนี่ยก็ drop ๆไปแล้วแต่กลายเป็นแบรดนะครับที่เรียกว่ามาได้ดีกว่าในหลายสนามทำได้ดีกว่าหมายถึงว่ายืนระยะได้ดีกว่าเท่านั้นเอง คือแจ็คเป็นคนที่มีความเร็วฮะมีความเร็วอยู่แล้วล่ะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่ามีความเร็วอย่างเดียวไม่พอครับมันต้องสม่ำเสมอ หลายๆคนอาจจะมองว่าถ้ามีความเร็วน่าจะไปรอบ sprint ได้ บางทีรอบ sprint ยังจะไม่ไหวนะ <laughs> อย่าง sprint 12 รอบอย่างเงี้ย เขาจะโผล่มาประมาณ 5-6 รอบอย่างเงี้ยพอรอบที่ 7 ที่ 8กำลังจะวัดดวงคือถ้า sprint เอาจริงๆนะคือถ้าคุณผ่านรอบที่ 8 ไปแล้วเนี่ย โอกาสที่คุณจะอยู่ในตรงนั้นเนี่ยได้เนี่ยมีสูงฮะ คุณผ่านรอบที่ 8 มันก็จะเหลือแค่ 9 10 11 อะไรประมาณเนี้ยอยู่แค่ 3 รอบสุดท้ายอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่ได้มันไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ ไม่รู้ว่าเพราะ setting อะไรหรือว่ายังไงเกิด อะไรยังไงกันขึ้น อย่างที่แจ็คเขาก็บอกนะครับว่าในการทดสอบในการอะไรเนี่ยก็แบบว่ามีการลองอะไรใหม่ๆหลายอย่าง ในสิ่งที่ไม่เคยลองก็จะต้องลอง นี่ก็บ่งบอกชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่า KTM เหมือนตั้งใจที่จะให้เขาเนี่ยนะครับแบบว่าอยู่ในฐานะของผู้สนับสนุนแบรดบินเดอร์ ก็คือมีอะไรมาก็คล้ายๆ moment ของดูคาติกับโยฮันซาโก้นะฮะ ก็คือโอเคละคุณทดสอบทดลองอันนี้แต่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนั่นก็อีกเรื่องนึง แต่ถึงแจ็คจะถึงขั้นซาโก้หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจแต่คล้ายๆว่าออกมาในแนวทางเดียวกันนะผมว่าฮะ เขาก็เลยยังไม่ชนะนะครับสรุปยังไม่ชนะแค่เฉียดครับ ถามว่าเขาต่อสู้เพื่อหัวแถวเนี่ยผมว่าบ่อยนะ ผมว่าบ่อยครับนี่มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะปรบมือควรจะชื่นชมนั่นแหละกับปีแรก แม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สูบวีเหมือนกันนะครับระหว่างดูคาติย้ายมา KTM เนี่ยแต่รถดูคาติกับ KTM มันโอ้ยไม่ได้เหมือนกันนะฮะ หลายอย่างนี่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยล่ะ คนอื่นเราอาจจะมองนะครับว่าไม่ได้ต่อสู้เพื่อหัวแถวเลยนะครับ อาจจะมีโพเดียมมีอะไรอยู่บ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างยามาฮ่าอย่างอะไรเงี้ย แต่ ต่อสู้เพื่อตำแหน่งหัวแถวโดยจริงๆเนี่ยไม่มีแต่ของ Jack Miller มีฮะมีเพียงแต่เขาทำไม่ได้เขาทำไม่สำเร็จเท่านั้นเองบางคนอาจจะแซวขำนะครับเอ๊ะคุณปุ้ยครับเขา อาจจะเป็นห่วงลูกหรือเปล่า ก็เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นพ่อลูกอ่อนใช่ไหมฮะลูกเขาก็น่าจะ ไม่แน่ใจว่าถึงขวบหรือยังนะก็เป็นวัยทารกอยู่นะฮะต่อแต่ต่อแต่อยู่ ถ้าคนที่เป็นพ่อคนใหม่ๆเนี่ย บางทีมันก็อาจจะแบบว่า คิดอะไรก็ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ไม่ได้ว่าใส่สุดเหมือนกับตอนที่ยังไม่มีภาระยังไม่มีหน้าที่ตรงนี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ ในปีนี้ไม่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับจะมีภาระไม่มีภาระเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้ครับจะต้องเค้นฟอร์มมันสุดยอด ถ้าเหนือกว่าแบรดบินเดอร์ได้เนี่ยยิ่งจะดี ถ้าเหนือกว่าแบรดบินเดอร์ได้เนี่ยนั่นหมายความว่า เขาการันตีนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ไปต่อกับทีมโรงงาน แต่ก็ต้องลุ้นให้เปโดรเนี่ยผลงานอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับก็ต้องลุ้นตรงนั้น แต่ถ้าอยู่ๆเปโดรพุ่งพรวดขึ้นมาดีแบบ โอ้โหเฮ้ยนี่เด็กใหม่เหรอเฮ้ยนี่ขับ KTM ทีมรองเนี่ยสมมตินะ แบบนี้นะโอ้ยมีหนาวหนาวร้อนครับ <laughs> มีหนาวร้อนเลยทีเดียวแหละนะโอเคนะครับอนาคตเขาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับนักแข่งชาวออสซี่ผู้นี้นะครับผมมั่นใจนะว่ามีหลายคนที่ส่งเสียงเชียร์เขานะ แม้ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามในผลงานนะครับจะพลาดพลั้งจะอะไรเนี่ยแต่นี่คือนักแข่งจอมสีสันของจริงเลยครับถ้าขาดเข้าไปเนี่ยก็คงจะเรียกว่ามันก็เอ๊ะมันเปลี่ยนไปนะครับมีสีสามอยู่ในสนามเนี่ยเลยเห็นโมเมนต์หลายๆอย่างนะครับที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะเอาโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะครับผมก็จะมีคลิป2คลิปนะในช่วงกลางวันก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับจะคุยเรื่องราวของดาวิเดทาดอสซี่นะฮะแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ หลายๆท่านนะครับก็ทุกออเดอร์นะครับที่ส่งผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเป็นซื้อของผ่าน Lazada ผ่าน Shopee สินค้าก็มีหลากหลายครับมีตั้งแต่รองเท้าเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าน้ำมันนะครับอุปกรณ์แต่งรถมอเตอร์ไซค์เสื้อนักแข่งอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเครื่องสำอางนะครับ อะไรต่างๆมากมายก่ายกองล่ะที่โพสต์เข้าไปดังนั้นก็ลองจิ้มดูนะครับใครที่ซื้อของผ่าน Shopee ผ่าน Lazada อยู่แล้วเนี่ยหรืออยากจะได้สินค้าตัวไหนนะครับที่ซื้อประจำนะฮะถือเป็นการสนับสนุนผมอีกทางหนึ่งก็ inbox มาบอกว่าพี่ปุ้ยครับมีสินค้าตัวนี้หรือเปล่าช่วยหาให้หน่อยช่วยส่งลิงก์ให้หน่อยผมก็จะจัดการให้ตรงนั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับดูแลตัวเองรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ